คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม วันนี้แอดมินกอมาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อกับแนวทางเลขของปู่สายเขมรเด้อครับผม ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะพี่น้องเนาะครับเป็นวันพระใหญ่แล้วอากาศก็ ครึ้มหมดมื้อครับผม ลิ้นปล่อยๆครับพี่น้องสายฝน มื้อนี้ปู่อ่าสายเขมร ปู่กับเมตตาเด้อครับผมมีเลขพิเศษมาให้เนาะพี่น้องเนาะครับผม เป็นเลขเงินห้างเด้อครับผมครับเป็นเลขพิเศษที่ปู่ก็ มั่นใจว่าเขาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่างวดว่างหันกะ ได้โชคได้ลาภกับเงินห้างคือกันเด้อครับพี่น้องครับก็เป็นคลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะที่แอดมินกอมาเชียร์ได้นำเลขเงินห้างของปู่สายเขมรเอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกัน เพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับผม ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของปู่สายเขมรแอดมินกอมาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานเก่ามาเชียร์ส่งต่อตัวเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับเช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังขอโชคขอลาภเงินห้างปู่สายเขมรกันเลยครับ
ฮัลโหล
ปู่ครับ ลูกหลาน
เออว่าจังได
เก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่สายเขมรครับผม
เออเอาสาธุอัดคลิปแล้วบ่นี่
ครับ อัดละปู่
ห่วยมันสร้างอัดแถวมันสร้างเทออกโซเชียลไปบัด
ครับ มื้อนี้ลูกก็ได้รับข่าวดีจากปู่ครับผมว่ามีเลขพิเศษมาให้ครับผม
เออเอาเลขเงินห้างเฮาเนี่ย
อ๋อเลขเงินห้างครับผม
อ่าเพราะว่าเงินห้างสวดเมื่อวานนี่ได้เงินห้าง
ครับปู่อัน
งวด
งวดงวดว่างหันลูกบ่ได้ตามนะปู่
เอองวดวันนึงก็เจ็ดให้ข้าเจ้าหั่นล่ะได้หกหนึ่งเจ็ดงวดวันนึง
ครับ ป้าดหกหนึ่งเจ็ด
ก็มาบุญมาละเออหกหนึ่งเจ็ดให้เพิ่นงวดก่อน
ครับ
จะสวดออกมาก็ตามเป็นคือว่านั่นล่ะมันก็มาได้จังซั่นก็ให้เพิ่นจังซั่นมันก็ถือคือว่าน่ะผู้ตื้อได้ก็ได้ผู้ตื้อบ่ได้ก็จำเป็นล่ะ
ครับผม
อ่าแต่ว่างวดนี้ก็สวดมาแล้วงวดนี้เพราะว่ากันเลขสี่ตัวหั่น เลขเงินห้างเอาแล้วเด้เอาโลดเนาะ
อ่า อัน อันมามาเมื่อวานนี่บ่ปู่
เออเอามาสวดเมื่อวานนี่ล่ะตอนเที่ยงพอดีเลยว่า
เป็นเป็นผู้เก่าบ่ครับ
เอออันเก่าหั่นล่ะ
อ๋อเก่า เป็น
แต่อันอันอันตัวนี้นี่อันตัวนี้เอาที่เอาสวดงวดก่อนเด้สวดงวดก่อนที่มันออกอ่าที่เงินห้างตัวนี้ได้ แปดศูนย์เจ็ดเด้ตัวนี้
อ๋อแปดศูนย์เจ็ด
ไอ้ที่ หกเอออันที่หกหนึ่งเจ็ดอันอีกคนละตัว
อ๋อคนละตัวอีก ครับ
เออเอาตัวหกหนึ่งเจ็ดนั่นไปพักไว้ก่อนแล้วเลยเอาตัวอันที่แปดศูนย์เจ็ดนั่นมาสวดบัดนี้
<laughs> ครับผมสลับกันมา
อ่า สลับกัน
ครับ
อ่าเพราะว่าขั้นสวดมันก็หลายคือว่าน่ะเอารีดก็บ่ได้มาสวดเพราะต้องอะไรไปทีละอย่าง
เอา ครับ ครับผม
เอาเงินห้างนี่แหละชั่วชั่วก่อนเงินห้างนี่
ครับ
มันสวดได้เลขที่โตเงินห้าง
เลขสี่ตัวติปู
อ่ามันเอาเขียนเอาเลยเด้อ
ครับผม
เออเลขตัวที่แรกกับมันมาศูนย์
ศูนย์
มาเจ็ด
เจ็ดครับผม
อ่ามาเก้ามาหก
เก้าแล้วก็หกสี่ตัว
เออภายในสี่ตัวเลขเขาก็จับวิ่นมึงเอาบัดนี้
จับเกี่ยวจับวินกันได้อครับพี่น้อง ปุ๊บ
เออแต่ว่าปูก็จับปูก็จับปูไว้ให้แล้ว
ครับผม
อ่าปูจับปูไว้อยู่มันมีศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดครับผม
เออเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดโอ้เลขดังครับผม
เก้าหก
เก้าหก
หกแปด
หกแปด
ศูนย์หก
ศูนย์หกครับผม
เอาวงกลมไปที่เก้าเจ็ด
เก้า
เก้าหก
เก้าเจ็ดเก้าหก
อ่าแปดหก
แปดหกหกแปดครับผม
เออ นะวงกลมไปบัดนี้เลขสามตัวหันมัดศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดกับวิ่นกันนี่นี่ได้อครับพี่น้องศูนย์เก้าเจ็ด
อ่าแล้วก็อ่าแล้วก็เจ็ดเก้าหก
เจ็ดเก้าหกอีกตัวหนึ่งครับผม
อืม
ครับ มีทั้งสามตัว
เอาวิ่นไปกันเรื่อย
สองตัวครับผม
อ่า วิ่นไปกัน
อัน เงินห้างอันเงินห้างเถียวมาเฮ็ดหมู่บ้านนี่เข่าสามตัวเลยบ่ปู
แอนงวดก่อนมันเข้างวดนั้นมันงวดงวดนั้นงวดนั้นงวดนั้นมันเข้าไอ้แปดศูนย์เจ็ดงวดนั้น
ปาด ครับแต่ว่าก็วิ่นเอาคือเก่าบ่ปู
แมนเขาก็วิ่นเอาวิ่นหากันเอา
ครับผม
เพราะว่าก็มั่นใจเลขเงินห้างนั่นล่ะเพราะว่าเลข ตารางเลขช่องมันก็มาเข้ากันพอดี
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะคอยไปจับใส่กับเลขอะ
อืม
เด่นของปูนะครับเนาะเลขอันซ่องปูครับผม
เออจังค่อยจับใส่กันเบิ่งอันนั้นก็ให้เฮ็ดที่เฮ็ดยินพอออกตั้งเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งซะก่อน
ครับ ครับผม
ก็บ่ต้องไปเป็นแนวทางดอกเป้าไปจับลอตเตอรี่ไว้โลด
<laughs> เก้าเจ็ด
เป้าไปจับไว้ศูนย์เจ็ดก็จะทิ่มเด้อศูนย์เจ็ดเด้อ
เก้า ศูนย์เจ็ดก็จะถิ่มเด้อครับพี่น้อง
อ่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์คลิปแรกก็จะทิ่มเด้อ
ครับปูกะ ให้ตั้งแต่ เก่ามาเชียร์อันที่ว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วครับพี่น้องเนาะแต่จำได้
เออนั่นล่ะอย่าทิ่มอย่าทิ่ม
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับ
เพราะมันตรงกับเลขเงินห้างคือกัน
แม่นอยู่ปู เลขก็วนเวียนอยู่นี่เนาะครับผม
อ่า อืม
ครับ
นั่นล่ะอย่าทิ่ม เอาไปใช้ดุลพินิจพิจารณาญาณเบิ่ง
ครับปู
อ่าทั้งปูมักก็คือปูมักตู้โตคันที่วงกลมไปตู้โตมันก็สิเต็มหน้ากระดาษ
<laughs>
ก็เลยคัดเอาตัวเน้นไว้ให้
เอา ครับ อยู่ในนี่เด้อครับพี่น้องเลข
อืม
เพราะว่าตามสถิติหรือว่าตามที่เพิ่นเคยเฮ็ดได้มากก็เข้าตรงๆครับพี่น้องครับ ครับผม
เออ ครับ
แปดศูนย์เจ็ด เอาปู ลูกหลานกัด
ฮะ
เก่ามาเชียร์ก็สิรบกวนปู่สายเขมรสำนีเด้อครับผม
เออเอาสาธุมันบ่มีแปดศูนย์เจ็ดดิ
ครับ บ่หมายถึงอันเคยเข้าไหมปู่
อ๋อเออเออที่มันเข้าแปดศูนย์เจ็ดงวดที่มันเข้าแปดศูนย์เจ็ดแต่ว่าก็เฮาก็วิ่นเอาในหั่นล่ะเด้อ
ครับผม ครับผม
งวดนี้เขาอยู่หั่นล่ะเอาการท้ายก็ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเข้ามาเชียร์ลงไปแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับผม
อันเลขช่องเฮาจังค่อยลงกันมื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่
ครับปู่
เออเออเอาเอาท้ายนี้ก็
ครับ
เอฟ ซี ทั้งช่องเข้ามาเชียร์นำเชียร์ พากันมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง กินใหญ่บกจกใหญ่ลงกินใหญ่บกเกินหาดใหญ่ขาดเกินว่าง สัพพะกำลังให้มันเต็มคือเขา ขอให้พากันสุขีสุขขังสตังมีชัยกันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าเด้ออ้าวสาธุเจริญพรเจริญศีลเจริญธรรมกัน
สาธุ กราบขอบพระคุณปู่ครับผม ครับ
อ่า
เอาครับพี่น้องครับผม ปู่กะให้เลขพิเศษเด้อพี่น้องเนาะก็คือเลขเงินห้างครับพี่น้องครับ เพราะว่ากะ ที่ปู่ทำพิธีมากกับเขามาต่อเนื่องเด้อครับผมเพราะว่าแปดศูนย์เจ็ดแล้วก็ หนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็ได้มาแล้วครับผมเป็นเลขสี่ตัวปู่ให้จับวินกันเอาเด้อครับพี่น้องที่ แอดมินก็มาเชียร์ได้สัมผัสปู่เมื่อกี้เด้อจะลงให้เด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้บุญเด้อครับพี่น้องเนาะในการทำบุญแล้วก็ได้รับพรนำปู่ไปนำกันครับผม ท้ายคลิปนี้ขออวยพรให้พี่น้องถูกหวยแล้วเงินไปนำกันงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสิบห้าสุขุสุขคนเด้อครับผมสวัสดีครับ